เด้อสาธุเด้อ พระพุทธอ่างคำเมตตา โนนหอลูกนี้ลูกหลานเนี่ยมาก กราบมาไหว้ พ่อใหญ่อ่างคำอยู่ดีไม่แห้งเด้อ ลูกหลานอยู่ดีไม่แห้งอยู่เย็นเป็นสุขหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย หายเสนียดจันไรให้ พ่อใหญ่ อ่างคำผู้ศักดิ์สิทธิ์ จงปกปักรักษาลูกหลานอยู่ไกลอยู่ไกลทุกคนที่เห็นคลิปนี้ก็ขอให้ ทุกคนอยู่เย็นเป็นสุขให้ร่ำรวยร่ำรวย มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ร่ำให้รวยให้ ทำงานทำการ ให้ปลอดภัยให้เจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต และครอบครัวทุกๆคนเด้อสาธุ <coughs> นี่ลูกหลานเนี่ยมา นำพวงมาลัย สองพวงมา ถวาย ให้พ่อใหญ่อ่างคำลูกหลานได้บาได้บนได้บนบาน หวังก้าวไว้ พ่อใหญ่ คำพูดศักดิ์สิทธิ์สิบบัตรสาหาบ้านลือ สาธุเด้อนี่อ่างคำผู้ศักดิ์สิทธิ์ ผู้ขาหน้าสมชายลักษณามตัวแทนของ ครอบครัวของนางบัวพันธ์ลักษณามที่ <coughs> ได้เอิ่นหาเอิ่นหอด พ่อใหญ่ นำพวงมาลัยมา ถวายพวงหนึ่งก็ว่าอยู่กรุงเทพ ลูกหลาน กลับมาจากกรุงเทพก็ให้ อยู่ดีมีแห้ง อยู่เย็นเป็นสุขหลานหน่อย ลูกหลาน หลานหน่อย น้องคีย์บอร์ด พิมพิ พิมพิธา พิมพิธาสิมมาหรือว่าน้อง คีย์บอร์ด พิมพิธาสิมมา พวกหนึ่งกะ <coughs> ว่าให้ลูกหลาน ฉีดวัคซีนเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาก็อย่าให้ห้องให้ให้อย่าให้เจ็บให้ปวดอย่าให้เป็นไข้เป็น ไอกะ ดีเบิดปวดกูแนว หลาน พิมพิ พิพิธาดอชอพิธาสิมมา น้องพยอมหมู่ที่แปด ตำบลศรีสว่างคนท่าละเอ็ดน้ำพวงมาลัยมาถวายยังพ่อใหญ่อ่างคำสองพวง มาหอยมาแขวนให้ ปกปักรักษาลูกหลานให้อยู่เย็นเป็นสุขให้ครอบครัวของผู้ขาและคนอื่นๆอยู่ดีมีแห้งหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายเสนียดจันไร ลูกหลาน ไก่อยู่ไกลปานใดก็เอิ้นฮอดเด้อ ผู้ใดเห็นคลิปนี้ผู้ใดเห็น คลิปของลูกของหลานให้เจริญเจริญให้อยู่ดีมีแห้ง ให้ลูกหลานนี่ <coughs> อยู่เย็นเป็นสุขหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย หายเสนียดจันไรเด้อ ขอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตและครอบครัว เราที่นำพวงมาไล่มา ถวายสองพวง แล้วก็ลูกหลานก็ขอ บุญบานนักพ่อใหญ่เด้อให้ลูกหลานผ่านกฎผ่านเกณฑ์ สร้างรายได้ในคลิปในเพจ ในเฟซ ลูกหลานผ่าน เมื่อใด ลูกหลาน ก็สินำ พวงมาลัยพวงใหญ่ๆมาถวาย พ่อใหญ่อีกเทื่อหนึ่ง ลูกหลานได้ผ่านกฎผ่านเกณฑ์ ได้ผ่านกฎผ่านเกณฑ์ในทางการทำช่องทำคลิปไว้ๆ ลูกหลานผ่านเมื่อใด ผ่านแล้วเมื่อสันวันดีลูกหลานก็สินำพวงมาลัย พวงใหญ่ๆมาถวายนักพ่อใหญ่อ่างคำผู้ศักดิ์สิทธิ์อีกเทื่อหนึ่ง แล้วก็ ผู้อื่นไก่เป็นผ่านกฎผ่านเกณฑ์นำ ผู้ใดเห็นคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ ก็ให้เจริญเจริญให้ผ่านกฎผ่านเกณฑ์คือกันบ่ว่าอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ในประเทศไทยและต่างประเทศ พ่อใหญ่อ่างคำศาลเจ้าพ่ออ่างคำโนนหอ ซึ่งตั้งอยู่ที่ โนนหอในเขตพื้นที่ของบ้านผือโพดหมู่ที่สอง ตำบลทุ่งศรีเมืองอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด ถ้าใครเจอใครเห็นคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ขอให้เจริญเจริญ ขอให้ทุกท่านทุกคนจงประสบแต่ความสุขความเจริญ เนี่ยพ่อใหญ่ได้ปกปักรักษาทำงานทำการอยู่ไกลอยู่ไกลก็ขอให้เจริญเจริญให้เจ้าขาดปลอดภัยจาก การขับรถขับ เรือไปทำงานอยู่ไกลอยู่ไกลก็ให้ปลอดภัย ให้ปลอดจากสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ตลอดปีและตลอดไปสาธุ มาลัยสองพวง เออ อยู่ดีมีแห้ง หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายเสนียดจันไร โอ้เป็นอื่น เอ้ยซื้อหลานถือว่าเนาะผู้ขาปฏิเอ้าผมพิษก็ต้อง ขอตัวเด้อพ่อใหญ่ดูหลานลืมหมด เอาพิมพ์พิท่านล่ะ พิษก็ต้องขอตัวได้หลายกันแล้วกัน พวงมาลัย พวงมาถวาย พ่อใหญ่อังคำผู้ศักดิ์สิทธิ์ สิบบ้านซาหาบ้านลือ นี่ พ่ออ่างคำผู้ศักดิ์สิทธิ์ พี่น้องอยู่ไกลอยู่ไกลนะครับผม อยู่ไกลอยู่ไกล เอิ้นหาเอิ้นฮอดก็ได้เด้อเนาะเออญาพ่อใหญ่อ่างคำเพิ่น ผู้หัวแก้วตาทิพย์เพิ่นนี่ ซองไปเห็นเบิดกูหม่องกูบอลทำงานทำการอยู่ไสกะซามมีความทุกข์ความยากความลำบากเอิ้นหาเอิ้นฮอด ญาพ่อใหญ่อ่างคำอยู่โนนหอ ศาลเจ้าพ่ออ่างคำผู้ศักดิ์สิทธิ์อยู่โนนหอโนนหอเจ้าพ่ออ่างคำ ตั้งอยู่โนนหอในเขตพื้นที่ของ บ้านผือโพดหมู่ที่สองตำบลทุ่งศรีเมืองอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดติดอยู่กับลำน้ำเสียว ลูกหลานอยู่ดีไม่แห้งให้ลูกหลานในผ่านกฎผ่านเกณฑ์ ผ่านในการทำช่องให้มีโฆษณาเขาไว้ไว้ ลูกหลานสีน้ำพวงมาไล่พวงใหญ่ๆมาถวายอีกครั้งหนึ่ง เมื่อสันวันดีเมื่อได้ผ่านแล้วผ่านแล้วกับเมื่อได้เมื่อสันวันดีสีน้ำพวงมาไล่ มาถวายพ่อใหญ่อีกครั้งหนึ่งเด้อปกปักรักษา ลูกหลานให้อยู่ดีไม่แห้งหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายเสนียดจันไรใคร ที่เห็นคลิปนี้แล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้เพิ่นเจริญเจริญให้เพิ่นผ่านกฎ ผ่านเกณฑ์ผ่านโฆษณา เพิ่นได้มีรายได้ทุกผู้ทุกคน ไม่ว่าใครก็ตามแต่เนาะ ที่เห็นคลิปคลิปนี้แล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาธุ สาธุสาธุก็ขอให้เจริญเจริญ ตลอดปีและตลอดไปครับผมสาธุ เนาะ ครับผมพี่น้องครับผม กราบ พี่น้องครับ นี่คือ ศาลเจ้าพ่ออ่างคำซึ่งตั้งอยู่ณ สถานที่โนนหอติดรำน้ำเสียวในเขตพื้นที่ของ บ้านผือโปดหมู่ที่สอง ตำบลทุ่งศรีเมืองอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวันนี้วันพุธ นำพวงมาไล่ เอ่อสองพวงมา ถวายเนี่ยพระยาอังคำ ซึ่งคุณยาย คุณยายลอยคุณนางบัวพันธ์หลักสนามได้ เว้าได้จาได้ บนบานว่า หลานกลับมาจากกรุงเทพก็ให้ปลอดภัยให้อยู่เย็นเป็นสุขให้เลี้ยงง่ายๆให้ไวๆ น้องคีย์บอร์ดหรือว่าน้อง พิมพิธา สิมมา เออ ก็ได้นำมาถวายแล้ว ก็ได้บอกกล่าวบาบนเนี่ยพ่อใหญ่ว่าต่อต่อไปเนาะ ลูกหลานผ่านกฎผ่านเกณฑ์ในการทำช่องทำคลิปทำช่องเรียวช่องริว ก็ขอให้ผ่านกฎผ่านเกณฑ์ให้พ่อใหญ่มาก ได้ อนุมัติ โฆษณาเข้าในคลิปเพื่อจะให้มีรายได้มา ทำบุญมา ช่วยเหลือครอบครัวและคนอื่นๆ ที่ พอที่เราจะช่วยได้นะครับผม ก็ ช่วยกันไปดูแลกันไปครับผมขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งนะครับ หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยเด้อ ในอังคำก็ ปกปักรักษาลูกหลานทุกคนละ นะครับผม เยี่ยมนะครับถ้าใครมีความเดือดร้อน เอินหาเอินฮอดอยู่ที่ไหนก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะอยู่ใน จังหวัดร้อยเอ็ดหรือจังหวัดอื่นๆทั่วประเทศไทยและต่างประเทศ เห็นคลิปนี้แล้วให้สาธุสาธุสาธุสามครั้งแล้วก็ นะครับ มีความขัดข้องในการทำงานในการ ขายของหรือว่าทำงานต่างๆก็ขอให้ บรรลุเป้าหมายนะครับ นักพยางคำนี่ศักดิ์สิทธิ์จริงนะครับผมศักดิ์สิทธิ์จริงนะครับใครอยู่ใกล้อยู่ไกลพี่น้องของหายของเสียหรือว่าทำงาน บ่ค่อยสะดวก ผู้ทำงานเบิกเงินเบิกตังไม่ค่อยได้ งานบ่สำเร็จ งานบ่แล้วง่ายมีปัญหาก็ขอให้ทุกท่านได้เอิ้นหาได้เรียกหา นะครับเป็นความเชื่อและผมเชื่อจริงๆครับผม อยู่ดีไม่แห้ง ขอให้ทุกท่านเจริญเจริญนะครับผมขอบคุณครับผมสวัสดีครับ